ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเมื่อเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งวันนี้ครับมีเหตุคนร้ายเข้าไปชิงทองภายในร้านทองออโรราซึ่งตั้งอยู่ภายในห้างโลตัสสาขาหาดใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับได้สร้อยคอทองคำหนักห้าบาทไปห้าเส้นรวมยี่สิบห้าบาทครับก็ราวๆล้านสองแสนได้ครับแต่ว่าไปไม่รอดถูกตำรวจตามจับได้ขณะวิ่งหลบหนีเข้าไปในซอยสี่สิบเอ็ดถนนเพชรเกษมครับซึ่งอยู่คนละฝั่งถนนกับห้างโลตัสชื่อนายยศพลนิรัติสัยอายุสามสิบห้าปีรายละเอียดอย่างอื่นค่อยว่ากันครับไปดูภาพตอนลงมือก่อเหตุกับภาพตอนที่จับได้สดๆร้อนๆกันก่อนครับ ได้พี่ ได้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 
ตอนเข้าไปอะผมไม่ไปที่ร้านทองผมเข้าไปดูไปดูไอ้พวกเสื้อผ้าในโลตัสก่อนตอนแรกตอนแรกว่าจะไม่เอาอะนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ทำเดินไปเดินมาเดินเข้าห้องน้ำสองรอบอะครับพี่ไปตัดสินใจว่า ก็คือชุดนี้แหละครับ แล้วก็เดินตัดสินใจอยู่สองรอบในห้องน้ำอะครับห้องน้ำผู้ชายอะครับ อันนี้เสื้อซับข้างในครับ กางเกงก็มีตัวนี้กับตัวสีขาวแต่ตัวสีขาวผมถอดออกไป ก็มีกางเกงในตัวนึง
แล้วไอ้นู้นกางไอ้กางกางเกงนั้นกางเกงอยู่ที่ไหน
อะไรนะครับ
กางเกงกางเกงก็ทิ้งด้วย
กางเกงผมทิ้งไว้ครับ
อ่าแล้วก็
แล้วก็เข้าไปข้างในนั่นแหละค่ะพี่กว่าจะไปที่ร้านทองคือผมเข้าห้องน้ำผู้ชายสองรอบเดินวนไปวนมาอยู่เพราะว่า ใจหนึ่งมันก็กล้าใจหนึ่งมันก็ไม่กล้าเพราะว่า ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะพี่
เดี๋ยวงี้ใจเย็นไหม เราบอกความจริงให้หมดทุกอย่างแล้วก็ให้ถูกต้อง
ตอนนี้คือความจริงแล้วครับพี่
ไม่เอาเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่นะพอออกมาที่นี่ปุ๊บเราไปทำอะไรยังไงอะไรมาพี่ขอขั้นตอนทั้งหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวการทิ้งอะไรด้วยโอเคไหมไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็น นะมันผิดไปแล้วไม่เป็นไรโอเคไหม ใจเย็น
มีแรงจูงใจอะไรถึงไปทำก่อเหตุ
คือเงินผมหายครับพี่เมื่อวานนะแต่ว่าบัตรประชาชนน่ะผมกำลังกำลังคาใจว่าผมไว้อยู่ที่ไหน มันมันอยู่ในห้องเช่าหรือมันอยู่ที่ไหนผมหาไม่ผมยังหาไม่เจอนะครับพี่แล้วเสร็จแล้วไอ้โทรศัพท์อะมันมีเครื่องเก่าอยู่ที่ห้อง คือมันเปิดติดบ้างไม่ได้ติดบ้างผมก็เลยไม่ได้เอามาด้วยนะครับ แล้วโทรศัพท์เครื่องใหม่มันก็หายไปเมื่อวาน ก็เนี่ยแหละครับพี่มันก็เลยเป็นแรงจูงใจมาตอนแรกอะผมบอกพนักงานจะเอาแค่พันสองพันแต่ว่าเขาไม่
เราใช้อาวุธไหม
เขาบอกว่าไม่ไม่มีครับพี่
มีอาวุธบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยครับแต่เพียงแต่ว่าน้ำเสียงผมอะอาจจะทำให้เขาตกใจนิดนึง
แล้วเรามีอะไรที่เอาออกมาแทนอาวุธบ้างไหม
ไม่มีครับ
มั่นใจ
ผมแค่ล้วงกระเป๋าตรงเนี้ย
นั่นแหละคำว่าล้วงกระเป๋าเรามีอะไรสิ่งอื่นบ้างไหมที่มันแทนเป็นอาวุธ
ไม่มีครับ
เอาเลยพี่
ไม่ครับพี่ผม นั่งหน้าห้างก่อนถึงก่อนสิบโมงประมาณเก้าเก้าโมงห้าสิบเก้าโมงสี่สิบห้าประมาณนี้ครับพี่ แล้วก็ผมมาเข้าไปเข้าไปผม
คุยกันตรงๆ
ยังไงคือผมมันมันต้องได้เงินสดกลับไปหรือไม่ก็มันต้องได้อะไรกลับไปเพราะว่าผมไม่มีเงินแล้วไง
เอางี้เพราะอะไร
หนึ่งคุณแม่ผมก็มีหนี้มีภาระด้วยครับท่านโทรมาบ่นทุกวันแล้วเสร็จแล้วผมมาก็พอดี
เราเล่นพนันอะไรไหม
ไม่เล่นครับ
ในโทรศัพท์
ไม่เล่นครับ
สล็อตอะไร
ไม่เล่นครับ
มั่นใจ
เหล้าบุหรี่ไม่ไม่มีครับเหล้าบุหรี่ไม่มีครับ
เสพยาไหม ไม่มี แต่ขึ้นแขนดูหน่อยขอดูแขนหน่อยขออนุญาตนะ เราเป็น L
ห้าเส้นห้าเส้นเส้นละห้าบาท
ห้าเซนเออยี่ห้าเซน
อ่าห้าเส้นเส้นละห้าบาท
ผมตรวจด่านโลตัสพอดี
นี่ผมส่งเงินสดมาผมมา ตอนแรกครั้งแรกบอกเขาบอกไม่มีครั้งที่สองเขาบอกไม่มีครั้งที่สามเขาบอกไม่มีแล้วเวลามันจำกัด มันไม่มีอะไรเลยครับพี่
ที่ดูจากที่ดูจากในในวิดีโออ่ะในกล้องวงจรปิดอ่ะเหมือนเรา
ไม่มีครับ มีแต่ไอ้ถุงนั่นแหละถามรปภเมื่อกี้ที่เขาบอก
ขั้นแหละ ไม่มีอะไร เป็นถุงดำมัดใช่ไหม
เป็นถุงดำ
เราเราเรากะว่าเราจะขู่ประมาณนั้นใช่ไหม
ผมล้วงเพราะว่า ไม่ครับผมล้วงเพราะผมผมตื่นเต้นผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้ต้องเก็บอาการนะครับ เมื่อกี้รปภรปภเขาเขาคว่ำหน้าใส่ผมอะถ้าผมเมื่อกี้รปภเขาเขาจับผมแบบนี้เลยถ้าผมมีอาวุธแล้วผมยิงเขาไปตั้งนานแล้วครับ
มาไงมามีมอไซค์อะไรมา
ไม่มีครับ
ไม่เป็นไรพูดบอกได้เลยคุยความจริงกันได้ลองเลย
เดี๋ยว พี่แล้วนั้น เอาไปลงในไลฟ์สดหรือเปล่าครับ อืมพี่
ทำงานอะไรบ้างครับ พอบอกได้ไหมครับ
ใน น้องขออนุญาต เอาเราเล่นเสพยาด้วยไหม
ไม่เสพครับพี่
ไม่เสพเลย
ไม่เสพไพ่ก็ไม่แตะเหล้าบุหรี่ไม่เคยไม่เที่ยวไม่เคยเที่ยวกลางคืนไม่อะไรทั้งนั้นครับ
ที่แขนเรามีอะไรบ้าง
ไม่มีรอยสักไม่มีอะไรที่คอผมยังมีสร้อยพระเลยนี่ก็สายสิญจน์ ที่มือผม
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร